ซาซิแมกเอสนะซาซิแมกเอสเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ เป็นงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยท่านหนึ่ง ที่ใช้ความเพียรพยายามร่วมเกือบ 20 ปี ในการค้นพบหาความมหัศจรรย์ในธัญพืชชนิดหนึ่งนั่นก็คืองาดำงามันจะมีงาดำกับงาขาว ในงาดำนั้นมีสารชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเซซามีน ซึ่งอยู่ในงาดำ คนโบราณรู้จักมานมนานแล้ว แต่ไม่ได้วิจัย คนโบราณเอาน้ำมันงามาสกัดเป็นยารักษาโรคอาการกระดูกหัก กระดูกพรุนปวดกระดูกนั่นคือโบราณมาหลายหลายพันปีแล้วนะครับ อาจารย์ท่านนี้คือศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศได้ค้นพบท่านนี้ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นอาจารย์สอนคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ค้นพบความมหัศจรรย์ของงาดำว่าเซซามีนในงาดำนั้นสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็ง ยับยั้งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เป็นถ้าท่านทานเป็นประจำโอกาสเป็นมะเร็งจะไม่มีหรือคนที่เป็นมะเร็งแล้วไม่อยากจะคีโม เพราะการคีโมหรือฉายรังสีมันทำให้เซลล์ดีตายไปด้วยทำให้เม็ดเลือดแดงตายไปด้วยทำให้เม็ดเลือดขาวตายเพราะฉะนั้นไม่แปลกว่าคนคีโมจากการรักษาโรคมะเร็งทำให้ผมร่วงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในเซซามีนนะครับช่วย ที่จะไปบล็อกให้เซลล์มะเร็งตายโดยธรรมชาติเราสามารถที่จะเลือกซาเซเมกเอสในการดูแลสุขภาพคนที่เป็นมะเร็งโดยไม่ต้องการที่จะฉายรังสีหรือสายรังสีหรือคีโมนั่นเองนะครับ นอกนั้นก็ยังช่วยทำให้ ฟื้นฟูระบบการทำงานของเม็ดเลือดขาวทำให้เม็ดเลือดขาวกลับมาทำงานได้ดีช่วยเพิ่มภูมิต้านทานนะครับ นอกนั้นในเซซามีนก็ยังมีน้ำมันจมูกข้าวมีสารแกรมมาออริจินอลนะครับที่ช่วยทำให้ ฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราปรบมือให้เซซามีนนะครับต้องขอบคุณท่านประธานกิรติศรีกับเจริญนะครับ นี่เป็นพระเอกของหลายๆท่านรายการที่ 4นั่นก็คือ โอเคซ่า โอเคซ่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สกัด อยู่ในรูปของผงชงดื่มอยู่ในกล่องนะครับ1กล่องมีทั้งหมด15ซอง1กล่องมี15ซอง อุดมไปด้วย สารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นใบแปะก๊วยนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมัน ที่มาจากโสมนะจากถังเช่าจากเห็ดหลินจือจาก พวกแอลอาร์จินีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนแล้วก็ เจียมบุหลานนะครับมีทั้งกระเทียมมีทั้งกระชายดำสรรพคุณนะครับของโอเคซ่า ก็คือ ช่วยฟื้นฟูการทำงานของหลอดเลือดช่วยล้างหลอดเลือดให้สะอาด คนเราถ้าเลือดสะอาดหน้าตาจะบ่งบอก ถ้าเลือดไม่สะอาดเลือดเป็นกรดเลือดมีความเป็นกรดสูงเลือดหนืดเคยได้ยินไหมครับไปหาหมอบอกว่าเลือดหนืด นาสิคือบอกว่าสีพูดดอกนาสีดำแหล่ๆกำกำ นาสีบ่สองบ่ใสแม่นบอกครับก็เลือดหนืดเลือดข้น โอเคซ่าจะเข้าไป ฟื้นฟูการทำงานของระบบฮอร์โมนเพศโดยเฉพาะผู้ชาย ไปฟื้นฟูฮอร์โมนเพศชายนะครับทำให้ระบบกล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยการไหลเวียนของเลือด ขยายหลอดเลือด หลายคนบอกว่าเป็นยาเลือดเพราะอย่างที่ว่าสั่น คนลอยกินแล้วมันก็ฝืดมาก คนป่วยติดเตียงอันนี้หลายท่านมีประสบการณ์หลายท่านที่มีประสบการณ์ไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงทำให้ลุกขึ้นมาได้ ก็เพราะว่ามันทำให้เลือดไหลเวียนนะครับ เลือดไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆผู้ที่ชาตามมือตามเท้าพอดื่มโอเคซ่าเข้าไป จากหน้าซีดๆกลายเป็นหน้าแดงอองตองคือไก่ไม่ไข่เคยเห็นบอกครับ บอกเพื่อให้โอเคซ่าเข้า หน้าแดงอองตองขึ้นมาเลยเพราะเลือดมันวิ่งนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าดื่มเป็นประจำนะครับแล้วแต่หญิงก็ดื่มได้ชายก็ดื่มดีนะครับนี่คือโอเคซ่า นะครับมีเลขอย.ควบคุมรายการต่อไป ผมมีเวลา20 30 นาทีน่าจะใช้เกินครึ่งแล้ว ก็คือ Dream Coffee Dream Coffee เป็นกาแฟไม่ได้คั่วหรือกาแฟดิบ เป็นกาแฟที่ไม่ได้คั่วมีสารชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่า chlorogenic acid ที่อยู่ในกาแฟดิบซึ่งเป็นพระเอกเลย สรรพคุณดักจับไขมันครับเหมาะกับผู้ที่ต้องการกำจัดไขมันบางคนบางท่านเวลาไปตรวจเลือดตรวจสุขภาพหมอสั่งให้กินยาลดไขมัน เพราะไขมันมันเป็นอันตรายพอมันมากขึ้นมากขึ้นก็อยู่ในหลอดเลือดท่านมีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบตันแล้วก็แตกไปเลยครับถ้าสมองหลอดเลือด ในสมองตีบตันแตก พอตายกับข้างเหลืองเป็นพิการมันบอก ตายครึ่งซีกตายซีกหนึ่งนะครับใน Dream Coffee นะครับนอกจากจะมีสารสกัดจากกาแฟดิบผงบุกนะครับสารสกัดจาก L-arginine สารสกัดจากถั่วขาวส้มแขกสรรพคุณ ดึงไขมันส่วนเกินมาใช้นั่นก็คือ burn ก็คือเพิ่มกระบวนการเมตาบอลิซึมเอาไขมันมาใช้บล็อกป้องกันการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดนี่คือสรรพคุณของ Dream Coffee นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการที่จะลดไขมันในเลือดหรือไขมันใต้ผิวหนังท่านสามารถที่จะชงดื่มควบคู่กับโอเคซ่าผมชอบดื่มเป็นประจำนะครับผมถึงสามารถรักษาหุ่นได้ น้ำหนัก58นะครับน้ำหนักกับอายุเท่ากันพอดี นะครับน้ำหนัก58กิโลน้ำหนัก20 ปีแล้วผม58แค่นี้นะครับอีกหน่อยอายุก็จะมากกว่านั้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการลดไขมัน สามารถที่จะเลือกพึ่งพา Dream Coffee ได้ครับโอเคนะครับ มาเอาใจสุภาพสตรีกันนิดหนึ่ง นั่นก็คือซันคลาสตาร์ซันคลาสตาร์เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับดูแลระบบภายในของผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันผู้ชายมีต่อมลูกหมากผู้หญิงมีมดลูกผู้หญิงมีการขับเลือดออกมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนั่นคือประจำเดือนซึ่งมันเป็นเลือดเสียมันเป็นเลือดที่เกิดจากการละลายของเยื่อบุผนังมดลูกที่รองรับการตั้งครรภ์แต่มันไม่ได้รับการผสมไข่ก็จะฝ่อพอไข่ฝ่อก็มดลูกก็บีบตัวกำจัดของเสียออกมา ถ้าท่านไหนที่ขับออกดีก็ไม่เป็นไรแต่บางท่านเวลาเป็นรอบเดือนจะปวดท้อง บางท่านต้องลางานนั่นแสดงว่าของเสียถูกขับออกไปหมดในซันคลาสตาร์มีสารสกัดจากตังกุยซึ่งถือเป็นนางเอกของผู้หญิงสรรพคุณของตังกุยก็คือขับของเสียจากภายในทำให้ มดลูกของเราสะอาดนะครับป้องกันการก่อตัวของเนื้องอกในมดลูกนะครับป้องกันการติดเชื้อในมดลูกนะนอกจากมีตังกุยนะครับมีสารสกัดจากพวกซิงอะมิโนซิงคาแลตนะครับสารสกัดจากเห็ดหลินจือแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่มีสรรพคุณในการขับของเสียแล้วก็ยังมีแอลกลูตาไทโอน ตัวแอลกลูตาไทโอนนี่แหละครับที่มีความสำคัญนะครับสามารถที่จะ ดูแลฟื้นฟูผิวพรรณของผู้หญิงทำให้สวยใสจากภายในสู่ภายนอกนะครับทำให้ผิวพรรณดีออร่าดูกระจ่างใสไร้สิวไร้ฝ้าทำให้มีน้ำมีนวลดูอ่อนเยาว์วัยปรบมือให้ซันคลาสตา ท่านไหนยังไม่ได้ทานลองทานดูนะครับนอกจากผิวพรรณดีแล้วก็ยังทำให้ขับของเสียที่บางท่านหมดประจำเดือนมา 20 ปีพอมาทานซันคลามีของเสียที่ตกค้างถูกขับออกหน้าตาจะเปลี่ยนทันทีนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่หลายท่านชื่นชอบ นั่นก็คือ นะ คอลากูต้าเอสหรือเรามักจะเรียกว่าคอลลาเจน ถูกต้องนะครับคอลลาเจนถ้าเป็นเด็กไม่ต้องห่วงเด็กสามารถที่จะสร้างเองได้จากการทานอาหารปกติ แต่มนุษย์เราถ้าอายุ 20 ปีขึ้นไปแล้วร่างกายท่านจะขาดคอลลาเจน คอลลาเจนเป็นเส้นใยโปรตีนที่ดูแลผิวพรรณกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นเล็บผม เยอะเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าขาดคอลลาเจนอย่างแรกเลยผิวท่านก็จะเหี่ยว เอ้าหน้ากูคือเป็นริ้วคือหนังสือพิมพ์ถึกยับเถอะเดี๋ยว น่าจะริ้วเป็นริ้วแสดงว่าท่านขาดคอลลาเจนท่านจะมีแป้งที่แพงขนาดไหนท่านจะมีครีมที่สั่งจากต่างประเทศแพงขนาดไหนก็เอาไม่อยู่เพราะท่านขาดคอลลาเจน เพราะฉะนั้นท่านมาดูตรงนี้นะครับในคอลลากูตาเอสมีสารสกัดจากส้มสีเลือดอาซาลีเบอร์รี่ซีบัคทอร์เมล็ดทับทิมสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสนะสกัดจากเมลอนอะไรต่างๆมากมาย ล้วนแล้วแต่มีคอลลาเจนและที่สำคัญมีแอลกลูตาไทโอนแล้วก็คอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนเปปไทด์ในปริมาณที่สูงมากถ้าท่านเคยเห็นการโฆษณาในทีวีหรือใน โซเชียลอะไรก็แล้วแต่คอลลาเจนที่ท่านเคยซื้อมารับประทานท่านโปรดสังเกตข้างกล่องเขานิดหนึ่งว่ามันมีความเข้มข้นขนาดไหนของพลังธรรมมหาลาภมีความเข้มข้นที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่าน70 ปีแล้วพอมาทานคอลลากูต้าเอสผิวใสกระจ่างผิวเป็นสีชมพูอ่องต่องปรบมือให้คอลลากูต้าเอสของเรานะครับ แม่ หลายท่านในนี้ ที่อายุ70 ปี 60 กว่าปีพอทานคอลลากูต้าเอสของเราสักพักหนึ่งผิวพรรณจะเปลี่ยนหน้าที่เคยเป็นริ้วก็จะเริ่มตึงบ่เป็นหมูตึงนะครับหน้าตึง แล้วก็ทำให้ผิวเริ่มมีออร่า พอสัมผัสจากผิวที่หยาบหยาบสากสากขึ้นกระดาษทรายมันก็จะเริ่มนิ่มให้เด็กคนข้างๆอยากจับอยากบายดีบ่ครับถ้าดีสิทานบ่ครับคอลลาเจนเข้าครับ นะครับโอเคนะครับ ต่อไป นี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ นะ ระบบขับถ่ายของมนุษย์เราเป็นเรื่องใหญ่ หลายท่านอาจจะมองข้ามหลายท่านเจ็บป่วยโดยไม่รู้ตัวว่าทำร้ายตัวเอง ปกติมนุษย์เรา ทานอาหารวันละกี่มื้อครับ3 มื้อเช้าเที่ยงเย็นถูกต้องไหมครับ ถ้าก่อน7 โมงเช้าท่านขับถ่ายทุกวันขับถ่ายทุกวันท่านไม่มีปัญหาหรอกครับแต่บางท่านปวดท้องไปนั่งแล้วมันไม่ออกพอไม่ออกกูก็รำคาญกูเฝ้าเบียดเบียดกูก็ไปเลย วันนั้นของเก่าที่ทาน3 เวลายังไม่ออกของใหม่กินเข้าไปอีกแล้วครับท่านกินเข้าไปกินเข้าไป เกิดอะไรขึ้นครับเกิดการหมักหมมของบูดของเน่าสะสมหมักหมม ลำไส้มันเกิดการดูดซึมของเสียเข้าสู่กระแสเลือดวันนั้นทั้งวัน ท่านจะเป็นอาการสลึมสลือง่วงเหงาหานอนตอนบ่ายปวดร้าวตามไหล่ตามเนื้อตามตัวภาษาบ้านผมเรียกว่าขี่ขึ้นสมองครับเพราะกระแสเลือดของเรามันดูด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 เอาของเสียกลับเข้าสู่กระแสเลือดตับทำงานหนักครับ ไตทำงานหนักครับเพราะมันต้องแยกของเสีย แค่นี้ไม่พอวันรุ่งขึ้นก็ไม่ถ่ายอีกเป็นไงทีนี้เป็นกี่มื้อแล้วครับทีนี้6 มื้อแล้วที่กินข้าวเข้าไปกินทั้งอะไรที่ชอบกินเข้าไปแต่ไม่ออกนี่คือท้องผูกท้องผูกเลวร้ายกว่าท่านคิดครับหลายท่านเป็นกรดไหลย้อนไปหาหมอหมอก็เห็นแต่ยาลดกรดแต่ของเสียมันเน่าได้ผมเคยขับออกเตือน KP Fiber ครับช่วยท่านได้เพราะใน KP Fiber อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากผักขมตะบองเพชรมะขามป้อม ทำกันจากใบน้ำใบข้าวสาลีนะสารสกัดจากส้มแขกผงบุก ต่างๆมากมายท่านทานเข้าไปแล้วสรรพคุณคือช่วยล้างลำไส้ให้สะอาดช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของ ท่านเป็นปกติ และก็ช่วยลดปัญหา ที่อันตรายรอท่านอยู่ถ้าท่านท้องผูกเป็นประจำถ่าย3 วันถ่ายครั้งหนึ่งถ่ายออกมาเป็นก้อนแข็งเหมือนลูกหนังสติ๊กเหมือนขี้กระต่ายเคยได้ยินไหมครับ ท่านมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มาเยือนโดยไม่รู้ตัวจะรู้ก็ต่อเมื่อไปตรวจไปอุลตราซาวด์แล้วเจอก้อนเนื้อเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเจอปัญหาเหล่านี้ KP Fiber ของพลังธรรมหาลาภช่วยท่านได้ ทานติดต่อกันไม่เกิน3 วันวันแรกอาจจะออกมาเยอะวันที่2ที่3เริ่มที่จะขับถ่ายขับออกเยอะถ่ายท่านจะเหลวแล้วก็ถ่ายสะดวกโอเคนะครับ พี่น้องครับ ทั้ง8รายการครบแล้วนะผมใช้เวลามาเกินไป ไม่รู้กี่นาทีนะครับก็วันนี้พี่น้องจะรู้แล้วว่าสรรพคุณดีขนาดไหนแต่ถ้าท่านไม่ลองรับประทานท่านจะรู้ไหมครับ เขาบอกว่าโขงช้างยังมีพญาสาร ครอบครองจักรวาลทั้งหลาย ฝูงโคขุนโคย่อมเป็นนายมุ่งหมายพาพวกไปหากิน ฝูงหงส์ยังมีเหมราชาสักุณายังมีขุนปักสินเทวาก็ยังมีจักรินเป็นปิ่นเทวันบนชั้นฟ้าทั้งผู้คนตั้งตนเป็นคณะ คิดกันเกะกะตามภาษาจะรวมกันอยู่ได้กี่เวลาดูท่าจะย่อยยับอับจนจำเป็นต้องมีหัวหน้าการบัญชาให้เป็นผลกองทัพบริบูรณ์ด้วยผู้คนไม่มีขุนพลจะสู้ใครปรบมือให้ทุกท่านที่เป็นขุนพลในวันนี้ปรบมือให้แม่ทัพใหญ่ของเรานะครับวันนี้ท่านธเนศ พวันดีท่านจักรินทร์รัตนลุพงษ์และขุนพลด้านหลังขอบคุณครับวันนี้ผมธนาพลภูมิลามีโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ